ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Step Geek นะฮะ รายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงๆฮะ เพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพวกด้วยฮะ วันนี้นดุดเนี่ยก็ได้รับเครื่องเลยฮะ พูดกันตรงๆเลยจากทาง vivo ฮะ ให้มารีวิวนั่นเองนะ vivo บอกว่าเนี่ย Step Geek จัดไปเลยนะ จัดเต็มไปเลย เออ เอาให้เต็มๆนะ จะได้รู้เลยว่ามันห่วยไม่ห่วย ดีไม่ดีบอกไปนะ ในเมื่อ vivo ขอมาเนี่ยก็จัดให้นะฮะ เออ มาเลยมาเลย vivo กล้าท้า Step Geek นี่ถือว่า vivo นั้นไม่ธรรมดานะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยสยองนะฮะ สยองมากเวลานดุดเนี่ยวิจารณ์ไปตรงๆเนี่ยบางทีอาจจะมีทำร้ายจิตใจบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็ก็ดีฮะ vivo ตั้งใจมาแล้วให้เรา เจ้าตัวนี้หลายๆคนนั้นมักจะไปสับสนนะฮะกับตัว vivo เอ็กซ์ สาม เอส นะฮะ คนละตัวนะ ตัวนั้นมันจะเป็นตัว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยราคานดุดยังไม่แน่ใจเลย vivo ยังไม่บอกนะฮะ แต่เดานะน่าจะประมาณ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย หมื่นแปดพันเก้าร้อย หมื่นเก้าพันเก้าร้อย น่าจะได้เห็นราคานี้นะฮะ เดี๋ยวสเปคค่อยพูดกันนะฮะ เอาล่ะมาพูดเรื่องที่สำคัญที่สุด เออสโลแกนของ vivo ก็คือ Hi-Fi and Smart เองฮะ ไอ้คำว่า Hi-Fi นี่แหละเป็นจุดขายของเขา เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีจุดขายอย่างไรบ้างนะฮะ ทาง vivo เนี่ยได้บอกว่าทางเอ่อเครื่องนะฮะทุกเครื่องของ vivo นั้นจะมีชิป แดก นะฮะที่มีคุณภาพสูงมากนะฮะ อ่า คุณภาพสูงคืออะไรนะฮะ เอาล่ะนดุจจะอธิบายให้ฟังก่อนละกันนะฮะ ต้องขอโทษ vivo ด้วยละกันนะฮะ จริงแล้วกิมมิคมันเหมือนกิมมิคนิดนึงนะฮะ เหมือนเป็นลูกเล่นการตลาดอย่างหนึ่งที่หลายๆท่านอาจไม่ทราบนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วมือถือทุกรุ่นมีชิป แดก อยู่แล้วนะฮะ มีแอมด้วยทุกตัวเลย เพียงแต่ว่ามันมีคุณภาพขนาดไหนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้นันดูถามเซนหูฟังเลยอย่างน้องยักษ์นะฮะ น้องยักษ์ที่เป็นทีมงานของ Step Geek เนี่ยได้บอกมาเลยว่าทุกเครื่องมันต้องมีอยู่แล้วพี่ไอ แดก กับแอมเนี่ย เพียงแต่ว่าคุณภาพมันอยู่ระดับไหนเนี่ยนั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง และตัวนี้ฮะเลือกใช้ชิป แดก นะชื่อว่า อี เอส เอส อี เอส เก้าศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ อ่า นดุจจำได้เลยเพราะนดุจหาข้อมูลมาทั้งคืนเลยนะฮะ สำหรับตัวของ อี เอส เก้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะครับทำโดยบริษัท Texas Instruments นะฮะ โอ้บริษัทนี้เป็นบริษัทใหญ่มากฮะ มีเอ่ออยู่ในตลาดหุ้นด้วยนะ ถ้าดูไม่ผิดนะฮะ แล้วก็เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก จะต่างจากตัวของ X-Shot ซึ่งใช้ชิปของ Cirrus Logic นะฮะ จะคนละตัวเลย Cirrus Logic น่าจะเหมือนของใน iPhone นะฮะ เขาจะเลือกใช้บริษัทนั้น แต่ตัวนี้ใช้บริษัทของ อี เอส เอส นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีการทำงานนะฮะ ถ้าน่าดุดเช็คมาไม่ผิด มันเป็นแบบเอ่อสี่ channel หรือว่าแปด channel นี่แหละฮะ แล้วคราวเนี้ยไอ้หลายๆ channel เนี่ยหรือว่าหลายๆขนาดเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่าลดเสียงพวกเสียงรบกวนเสียงอะไรได้ดีอะฮะ คือนดุดก็ไม่ใช่พวกหูทองอะไร <laughs> คือศึกษามาได้ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ คือพูดง่ายๆก็คือไอชิปเสียงตัวเนี้ยมันทำให้เพลงของคุณนะมันเคลียร์ อ่า ดังนั้นตัวเนี้ยมันเหมาะกับคนที่ฟังเพลงแบบ ใสๆสบายๆ เพลงผู้ดีอ่ะ เพลงแบบ เอ่อ คนรวยฟังกันนะฮะ เพลงผู้ดีอะฮะ เพลงแบบอะคูสติก อ่า บอสซัม บอสซัม อย่างเงี้ยนะ แบบเพลงลำดวนอย่างเงี้ย เพลงแบบ สิงโตอย่างเงี้ย โอ้โห แบบจะเป็นเสียงประมาณนั้นเลยนะฮะ และไอ้หูฟังที่เขาให้มาเนี่ย อย่างตัวของ vivo เอ็กซ์ อี หกศูนย์ศูนย์ ไอ เนี่ย หรือ หกร้อย ไอ ตัวนี้เนี่ย ก็เสียงอย่างนั้นเลย เสียงแบบใสๆ ที่เคลียร์แบบ อ๋อฟังแล้วฟินมาก แต่ต้องเป็นเพลงแบบใสๆเท่านั้น ถ้าเป็นเพลงร็อกแบบ Big Ass Body Slam เงี้ยนดุดโยนไอ้นี่ทิ้งเลยนะ คือเสียงมันไม่เข้าไม่เข้ากับรสนิยมของนดุดดังนั้นเข้าใจตรงกันก่อนว่าชิปเสียงตัวนี้มันออกแบบมาประมาณนี้นะฮะ ให้มันมีเสียงประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า ก็คือเสียงออกโทนแฟลตใสๆแบนๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะฮะ ดังนั้นร็อกๆเนี่ยเราไปหาหูฟังอื่นมาก็จะเทพทันที อันนี้นดุดเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนตัวของแอมฮะใช้ โอ พี เอ นดุดก็ไปเช็คมาแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็จริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าชิปเสียงพวกนี้ตัวหนึ่งไม่กี่บาทเองนะฮะ ไม่กี่บาทไปหาข้อมูลเอาเองนะ แต่นะฮะน้องยักษ์เนี่ยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหูฟังเนี่ยบอกนดุดมาว่าไอชิปนะพี่มันไม่กี่บาทหรอก แต่ไอระบบที่ทำให้ชิปทั้งหมดมันทำงานได้ดีเนี่ยมันแพง ไม่งั้นเครื่องเสียงระดับ High End เนี่ยคือเครื่องเสียงระดับ High End เนี่ยใช้ชิปตัว อี เอส เก้าศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยเยอะมากเลยนะ มันไม่เกี่ยวกับราคาของชิปฮะ แต่มันเกี่ยวกับคุณภาพของวงจรและระบบทั้งหมดที่ขับมันออกมานะฮะ ทาง vivo เนี่ยให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูฟังเนี่ยนะฮะมาจูนเสียงไอ้พวกเนี้ยให้ด้วย คือเขาใส่ใจสุดๆเลยสำหรับเรื่องของเสียงเพลงนดุดว่าน่าจะเป็นมือถือที่ฟังเพลงแล้วโหดมากๆ ตัวหนึ่งของโลกนะ ใช้คำว่าของโลกเลยทีเดียวนะฮะ น่าจะอยู่ในระดับ เอาเป็นว่าไม่บอกใครชนะแล้วกันนะ อยู่ในระดับเดียวกับพวก เอช ที ซี เอ็ม แปด เอ่อ พวก Sopo นะ พวก เอ่อ iPhone iPod อะไรอย่างเงี้ยฮะ จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้เลยนะฮะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยนดุดว่ามันมีความสำคัญมากสำหรับคนที่ชอบฟังเพลง และที่สำคัญเจ้าตัวนี้สามารถฟังเพลงด้วยไฟล์ FLAC ได้ด้วยนะฮะ หลายๆคนอาจไม่ทราบว่าไฟล์ FLAC คืออะไรนะฮะ เออเอาเป็นว่ามันเป็นไฟล์ที่จะมีเสียงรบกวนน้อยมาก ไม่มีไม่ผ่านการบีบอัดอะไรและการคุณภาพเสียงมันจะดีนะนะ ใครที่เป็นขาเพลงนะฮะ ที่ชอบฟังเพลงไฟล์ FLAC ต้องตัวนี้เลยฮะ vivo Xplay สาม เอส นั่นเองนะฮะ พูดถึงเรื่องเสียงไปแล้วฮะ อาจจะคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะพี่แล้วมันมีจุดขายแค่นี้เหรออะไรเงี้ย ไม่ใช่ คุณจะคิดว่าตัวนี้มันขายแต่เสียงเพลงนะฮะ เพราะสเปคอื่นๆนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะ เอาละงั้นเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าเนาะ ไปเลยโย เอาละฮะ และนี่คือ vivo Xplay สาม เอส นั่นเองฮะ หลายๆท่านคิดว่า เอ๊ะเจ้าตัวนี้นอกจากเสียงเพลงที่นดุดบ่นๆให้ฟังว่ามันเทพเทพเทพในเสียงเคลียร์ใสๆเนี่ย มันมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่าที่มันจะดูดี มีแน่นอนฮะ เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะฮะสำหรับเจ้าตัวของ vivo xplay สาม เอส ตัวนี้นั้นไม่ได้ขายแค่ชิปเสียงที่มีคุณภาพเท่านั้นนะฮะ แต่ยังมาพร้อมกับสเปคที่ยิ่งใหญ่ฮะ นั่นนะฮะ อย่างที่บอกว่า vivo บอกแล้วว่าให้นดุดจัดเต็มได้ฮะนดุดจัดให้เลยฮะ มาดูเรื่องของสเปคกันก่อนเลยนะฮะ สเปคตัวนี้นะฮะเป็น Snapdragon นะฮะ แปดศูนย์หนึ่ง นะฮะ ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ตัวเป็น quad core นะฮะ แล้วก็ Adreno ฮะ สามสามศูนย์ เป็น quad core เหมือนกัน เรื่องของกราฟิกเกมอะฮะ ก็คือเล่นเกมได้ทุกเกมแน่นอนบนโลกใบนี้นะฮะ ตัวแรมตัวนี้ให้มาถึงสามกิกนะฮะ ใช้แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สาม นะฮะ ซึ่งเป็นแบบ Double Channel ฮะ Double Channel ก็คือมันจะ เอ่อพูดง่ายๆคือมันจะโอนถ่ายข้อมูลได้เร็วพูดง่ายๆคือมันเร็วอะพูดง่ายๆนะฮะความเร็วที่ เก้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ นะฮะตัวนี้หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ฮะ หก นิ้ว และความละเอียด สอง เค ถือง่ายมากๆเลยทีเดียวนะฮะความละเอียดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะฮะและอัดความละเอียดหนาแน่นพิกเซลมาถึง สี่ร้อยเก้าสิบ พี พี ไอ เออเอาเข้าไปให้มันชัดมากๆเลยนะฮะตัวนี้ รอม สามสิบสอง ฮะและเพิ่ม Memory Card ไม่ได้นะฮะเหลือพื้นที่ใช้จริงนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสอง นะฮะให้ลงแอปสามกิกนะฮะและก็เก็บภาพอีก ยี่สิบสามจุดสองแปด กิกะไบต์นั่นเองโดยประมาณนะฮะ เอาละส่วนเรื่องของกล้องฮะทุกคนมาดูข้างหลังมันดีกว่างอเป็นไงข้างหลังคือเอาตรงๆนะน่าดูว่ามันแหม่งๆอยู่นะตรงเนี้ย คือไอ้ตัวนี้บางคนถามว่าคืออะไรนะไอ้ตัวนี้คือ Touch ไอ ดี นะเอาไว้สแกนลายนิ้วมือนะดุดได้แล้วก็เอาไว้กดเดี๋ยวมาดูว่าทำอะไรได้ด้วยนะฮะเอ่อมีกล้องนะฮะแล้วก็มีลำโพงนะฮะหลายคนถามว่าเอ๊ะพี่ลำโพงเนี่ยมันออกตลอดแนวเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะนะดุดเช็คแล้วว่ามันจะออกอยู่ทางมุมขวานะฮะตรงนี้สมตรงเนี้ยถ้าเรามือบังก็จะไม่มีผลอะไรนะฮะ ไม่มีผลอะไรนะฮะไม่ดังกล้องหลังนะฮะเป็นเอ่อเลนส์แบบ ซีมอส นะฮะค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะฮะแล้วก็มีระบบ บี เอส ไอ ฮะถ่ายที่มืดได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะนี่ต้องบอกเลยว่าค่า F หนึ่งจุดแปด เนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดีนะฮะเพราะว่าจะรับแสงได้ค่อนข้างมากนะฮะและหลังจากที่นดุจทดสอบการถ่ายรูปมาแล้วนดุจบอกเลยว่าโหดไม่เบาเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่า noise เนยนั้นแทบไม่มีนะฮะกล้องหน้านะฮะตัวนี้นะฮะความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านนะฮะและค่า F นั้นอยู่ที่ สองจุดสี่ นะฮะแล้วก็ติดเลนส์ wide มาให้ด้วยนะทำให้ทุกคนนะสามารถถ่ายภาพเพื่อนแบบกว้างๆได้เลยนี่นะถ่ายเงี้ยโอ้เห็นหมดเลยทุกคนนะฮะ เอาเป็นว่าไม่อายใครแล้วกันกล้องหน้านะฮะ โอเคนะฮะ แบตเตอรี่นะอยู่ที่ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะนดุดไปเช็คมาให้แล้วนะเป็นแบบเอ่อพอลิเมอร์นะฮะซึ่งพอลิเมอร์เนี่ยข้อดีก็คือมันจะเสื่อมตามอายุการใช้งานเป็นหลักฮะแต่ถ้าเป็นเอ่อลิเธียมไอออนเนี่ยคือมันจะเริ่มเสื่อมการใช้งานตั้งแต่วันที่เริ่มผลิตเสร็จเลยนะฮะดังนั้นแบตเตอรี่ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีแน่นอนนะฮะส่วน จี พี เอส นดุดไปเช็คมาแล้วนะฮะมาดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะฮะมันจะไม่ใช่แบบ GLONASS นะฮะ GLONASS คืออะไรฮะคือ จี พี เอส มันแบ่งออกเป็นสองส่วนฮะคือ จี พี เอส ธรรมดากับ จี พี เอส แบบ GLONASS นะฮะซึ่งตัวไหนที่มี GLONASS เนี่ยมันจะจับดาวเทียมของรัสเซียได้ด้วยนะฮะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ สังเกตนะฮะตอนนี้นดุดอยู่ใน อาคารนะฮะอยู่ในบ้านนะฮะสังเกตจาก background ก็คงจะพอจะทราบนะฮะถ้าเมื่อไหร่ที่ จี พี เอส เริ่มใช้งานได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะฮะเดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่นะฮะเนี่ยฮะเห็นได้ว่า เนี่ยฮะต้องรอนะฮะรอรออย่างเดียว เนี่ยเรียบร้อยแล้วฮะก็ใช้เวลาจับนะฮะด้วยระบบ Wi-Fi ด้วยนะฮะไม่ใช่ จี พี เอส เพียวๆคือนั้นดูใช้อินเทอร์เน็ตช่วยด้วยเนี่ยก็อยู่ประมาณสักสิบห้าวินาทีโดยเฉลี่ยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของแผนที่นะฮะหรือว่าเนี่ยฮะกด Google Map ปุ๊บเนี่ย มาปั๊บเลยนะฮะ คือมันจะสว่างไปไหนฮะเนี่ยกล้อง นะฮะคือกดปุ๊บเนี่ยมาปั๊บเลยนะฮะที่คุณจะเห็นตำแหน่งอยู่บนนี้นะฮะว่ากดปุ๊บมาปั๊บเลยนะฮะแล้วก็เข็มทิศใช้ได้ไม่เพี้ยนและไม่เดินเป็นผีนะฮะสำหรับแบรนด์จีนเนี่ยก็ต้องถือว่าตัวของ vivo นั้นทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ ดีในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ย มักไม่เป็นแบบนั้นนะฮะเอาละฮะตอนนี้นดุก็ลดแสงหน้าจอลงสุดนะฮะด้วยโปรแกรมชื่อว่า Screen Filter ฮะไม่งั้นในรีวิวนั้นคุณมองไม่เห็นเลยทีเดียวนะมันสว่างเหลือเกินนะฮะจอสว่างมากนะฮะแสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณไปใช้กลางแสงแดดแล้วก็คุณเห็นชัดแน่นอนนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาล่ะหลายๆท่านอยากทราบแล้วฮะว่าความเร็วในการใช้งานนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะนดุจะทำให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าเว็บไซต์ฮะด้วยกันนะฮะ เราจะเข้าเว็บ ซี เอ็น เอ็น ดอท คอม นะฮะหนึ่ง สอง สามกดเปี้ยงเข้าให้ฮะ นะฮะความเร็วอินเทอร์เน็ตแล้วก็ความไหลลื่นนะบางคนบอก vivo จีนแดงหรือเปล่าโอ้โหฟังคำนี้นดุนี่ขึ้นเลยฮะยืนขึ้นเลยจีนนงจีนแดงอะไรเล่าโอ้นะฮะแบรนด์จีนเนี่ยเขามีศักยภาพนะฮะมากเหมือนกันนะฮะมาโอ้โหแบรนด์จีนนงจีนแดงโอ้โหยืนขึ้นเลยฮะพูดอย่างนี้นะฮะระบบทัชสกรีนดีมากๆฮะคือเพียงคุณสับเบาๆเนี่ยก็ไปแล้วนะฮะ คือดีมากๆคือจีนแดงมันของก๊อปฮะของก๊อปก็คือเครื่องโคลนนะฮะเครื่องแบบหน้าตาเหมือน iPhone หน้าตาเหมือน Samsung เป๊ะๆหน้าหลังซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอันนั้นจีนแดงจริงถูกต้องอย่างหรือแบรนด์แบบจากโนเกียเปลี่ยนเป็นโนไก่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะนั่นมันจีนแดงถูกต้องนี่ไม่ใช่จีนแดงนะเฟ้ยโอ้โหบางคนบอกจีนแดงโกรธนะฮะของเขาดีขนาดนี้บอกจีนแดงเออไปเรื่อยฮะบางคนก็พูดไปเรื่อยนะฮะ สำหรับของ vivo เนี่ยนะฮะนำเข้ามาโดยศูนย์บริการของ ซี เอส ซี นะฮะดังนั้นคุณสามารถซ่อมได้ที่ ซี เอส ซี นะฮะทุกสาขาเลยนะฮะมันก็ต้องห่วงเรื่องศูนย์ซ่อมเพราะ ซี เอส ซี ก็มีเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะอ่านะฮะเอาล่ะมาดูกันต่อดีกว่าว่า vivo ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจอีกนะฮะสำหรับความน่าสนใจของ vivo ตัวนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวของการเล่นเกมหรืออะไรเลยเพราะว่ามันเร็วมากอยู่แล้วนะฮะคือนดุจจะสุ่มเกมไหนขึ้นมาเนี่ยรับรองว่ารื่นหัวทิ่มฮะบางคนบอกไม่จริงที่โม้แน่นอนนะฮะนดุจจัดให้ฮะเอานี่แหละไอ้เจ้า Edge of Tomorrow เนี่ยเกมเจ้าปัญหานี่แหละฮะตรงเมื่อกี้เนี่ยจะมีระบบเอ่อเหมือนกับ iManager นะฮะเข้ามาเช็คให้ว่าเนี่ยเขากำลังร้องขอตำแหน่งคุณนะคุณจะให้หรือเปล่านะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนดุจก็ไม่ให้ฮะไม่อยากให้เขารู้เราอยู่ไหนฮะ นี่เดี๋ยวมาดูดีกว่าฮะเอาละเล่นจากด้านข้างเหมือนเดิมฮะอาจจะดูกากๆคุณสังเกตไหมว่าโหลดเร็วกว่าหลายๆเครื่องที่ผ่านมา ถ้าคุณดูรีวิวนะดูบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่ามันโหลดเร็วมากนะฮะเอาละฮะไปละฮะ ลื่นไหลฮะ โอ้ย ตายตายตาย นี่ฮะ คือมัน คือมันลื่นไหลแบบไม่มีกระตุกเลยอะฮะ อ่ะนี่เกมแรกฮะ เกมแรก เอาละ เอาอีกสักหน่อยเนาะ เกมยอดฮิตฮะ คือถ้านดุดไม่รีวิวเกมนี้เนี่ย ทุกคนก็จะบอกว่าพี่ครับช่วยรีวิวเกมนี้ให้นดุดให้ดูหน่อยอยู่ดี อ่ะ ได้ Asphalt แปด และหลังจากที่เราเข้าเกม Asphalt แปด ไปสักพักหนึ่งนะฮะ ก็จะเกิดการหยุดการทำงานแบบนี้นั่นเองนะฮะ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าอะไรวะ จริงฮะ หยุดการทำงานนดุดว่า มันน่าจะมีเหตุผลบางอย่างนะฮะ และส่วนใหญ่เขามักจะแก้ เอ่อเฟิร์มแวร์ออกมาได้ อย่าง Oppo ช่วงแรกก็เป็นนะฮะ ตอนหลังก็ไม่เป็นนะฮะ สมแล้วฮะที่ออกมาจากโรงงานเดียวกันนะฮะ เกมเดียวกันน็อกเหมือนกัน แต่คิดว่า บางคนบอก เฮ้ยพี่แล้วมันจะเป็นหลายเกมปะเนี่ย ผมนี่ ซื้อมาผมอยากเล่นเกมมากเลยนะ มันจะไหวเปล่า เดี๋ยวดูเข้าไปดูสัก ห้าหก เกมแล้วกัน แต่ถ้าดูเล่นเมื่อวานเนี่ยจะบอกเลยว่ามีอยู่ไม่กี่เกมหรอกที่เป็นน้อยมาก มีเกมเดียวมากที่เป็นเนี่ย ก็เป็นเกมเกมของค่าย Gameloft เหมือนเดิมนะฮะ ที่ มักจะมีปัญหากับ ซี พี ยู ตัวนี้นะฮะ เอ่อ Mi สามก็เป็นนะ ตอนนั้นก็เด้งดีดออกมา Oppo ก็เป็นเหมือนกันนะ นะ คราวนี้มาถึง vivo มั่ง เป็นเหมือนกัน เออ ดีเลยนะฮะ ใจคอ Gameloft แกนี่จะไม่แก้จุดนี้จริงๆใช่ไหมนะฮะ ฝากบอกเขาด้วยฮะว่าเราโกรธจนตัวสั่นนะฮะ อยากเล่นเกมอะฮะ โห ซื้อมือถือมาตั้ง ซื้อมือถือมาตั้งเป็นหมื่นๆนะฮะ บางทีแบบ อยากเล่นเกมอะฮะ บางทีเล่นไม่ได้ อ่ะ นี่ฮะ อันนี้จะเป็น Asphalt Overdrive ฮะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะฮะ เพราะว่าเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เลยฮะ เห็นเป็นเกมใหม่ นะฮะ ก็จะเห็นว่าการรันสามมิติเนี่ย ก็คือ ลื่นเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นเกมแนว runner มากกว่านะฮะ แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลบสิ่งกีดขวางนะฮะ เนี่ยฮะ ดีฮะไม่ต้องเอียงฮะ บางทีดูแล้วเอียงๆเหมือนคนแบบ บ้าบอฮะ หลบ อ๋อ ชนคนนู้นคนนี้ด้วยนะฮะ เพื่อความเป็นนักเลงมากขึ้น อ๋อ บินขึ้นแล้วหลบต้นไม้ได้ด้วยฮะ งอ เนี่ยฮะ คือทุกคนจะเห็นได้ว่ามันลื่นไหลมากนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ ก็คือออกออกเป็นแนวเกม runner มากกว่านะฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ ของ Gameloft นะฮะ ก็สนุกสนานกันไปนะฮะ เอาเกมค่ายอื่นมาดีกว่าฮะ หลังจากที่เล่นเกมมาสักพักหนึ่งนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าความเร็วที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความร้อนที่ใหญ่ยิ่งเช่นกันนะฮะความร้อนนั้นมาเลยทีเดียวนะฮะแป๊บๆเนี่ยมาแล้วนะฮะบางคนบอกโหพี่เครื่องร้อนนี้ไม่ดีเหรอเอางี้ คุณสตาร์ทรถเนี่ยรถมันร้อนไหมเหมือนกันนะฮะคุณใช้มือถือแล้วกะจะไม่ให้ร้อนเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ นะฮะ มันมันร้อนนะมันถูกต้องแล้วที่มันร้อนนะฮะ ใจคอจะไม่ให้มันร้อนเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะเนี่ยขนาดนดุดรีวิวเนี่ยนดุดนั่งอยู่ด้านข้างนะจอยังเห็นชัดเลยนะฮะก็คือเล่นได้สบายอยู่แล้วครับ เดี๋ยวพอเราพลังขึ้นสุดเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ Ultimate ได้นะฮะเหมือน .A ฮะ คล้ายๆ .A เนี่ยเดี๋ยวรอรอแถบสีเหลืองขึ้นสุดนะ อ่ะกดเนี่ยฮะ เดี๋ยวพอเจอศัตรูเรากดได้แล้วคราวนี้ เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะจะเห็นว่าจริงๆมันมีปัญหากับ e Asphalt แปด ตัวเดียวนี่แหละฮะประจำเลยนะฮะอ่ะประมาณนี้นะฮะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจมากกว่าของตัวของ vivo X Shot นะฮะซึ่งเอ้ยไม่ใช่ของ vivo xplay 3s นะฮะว่ามันมีอะไรน่าสนใจอีกนะฮะ เอาละฮะสำหรับฟังก์ชันอื่นของทาง vivo xplay 3s เนี่ยนะฮะบอกก่อนเลยว่าเป็นหกนิ้วที่ใช้งานง่ายมากนดุดว่าใช้งานมือเดียวเนี่ยสบายมากๆฮะนดุดเนี่ยก็เลยไปทดสอบหลายๆอย่างเลยนะฮะนี่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะเราดูเรื่องของการใช้งานอัจฉริยะดีกว่านี่ นะฮะเอาละฮะเรื่องของปุ่มล็อกหน้าจอต่างๆนะฮะเรื่องของ Smart Wake Smart Wake อะไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันคืออะไรนะฮะ vivo มีภาษาไทยนะฮะไม่ต้องห่วงว่าจะใช้งานไม่ได้นะฮะ การใช้งานอัจฉริยะฮะ Smart Wake นะฮะการเช็คดูภาพพักหน้าจอนะฮะก็คือ เอ่อเดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดูฮะตัวนี้ก็คือเมื่อเราปิดเครื่องไว้ฮะปิดเสร็จใช่ไหมฮะแล้วดุดปาดหนึ่งทีแวะเข้าให้นะฮะที่มันต้องนอนกับพื้นนะฮะ นะฮะเมื่อปัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นเวล่ำเวลาบอกอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็คือเป็น หนึ่งในฟังก์ชันของเขานะฮะ ปัดขึ้นแบบเนี้ยฮะจะเป็นฟังก์ชันของเขาเลยนะฮะ โอเคฟังก์ชันต่อมาฮะเลื่อนขึ้นเพื่อปลดล็อกนะฮะตัวนี้ก็มีปุ่มล็อกหน้าจอให้ด้วยนะ vivo เลื่อนขึ้นเพื่อปลดล็อกฮะเมื่อลากขึ้นเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับ gesture ขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะฮะปลดล็อกอีกทีนึงนะฮะ สองชั้นเลยทีเดียวนะฮะ เอาละมาดูดีกว่าว่ามีอย่างอื่นอีกนะฮะโอ้โหมีให้เล่นเยอะมากนะฮะ เลื่อนลงเพื่อถ่ายรูปก็คือลากนะฮะหรือกด C กดอะไรนี้ตรงนี้เราเคยเห็นใน Oppo อยู่แล้วนะดูขอข้ามไปแล้วกันเนาะเพราะเราเคยเห็นกันหมดแล้วนะฮะต่อมาเป็นเรื่องของ Air Wake นะฮะ Air ก็คืออากาศ Wake ก็แปลว่าปลุกรวมแล้วก็คือ เปิดให้ปลุกปลุกอ่ะดูนะฮะเดี๋ยวเราจะวาดรูป M ในอากาศเพื่อเล่นเพลงนะฮะตัวนี้นี่ มันจะต้องมีการใช้ปุ่มนี้ฮะด้านหลังที่เราถามว่ามันมีไว้ทำอะไรนะฮะไอ้ปุ่มเนี้ยนะฮะเมื่อเรากดปุ๊บนะฮะกดปุ๊บค้างไว้เครื่องจะสั่นหลังจากนั้นวาดเป็นตัว M ฮะ เพลงดังแล้วฮะ เนี่ยฮะเพราะว่าตัว M ปุ๊บเพลงดังเลยฮะ กดปุ่มด้านหลังนะฮะว่าตัว M นะฮะ เดี๋ยวเราหยุดก่อนแล้วกันเนาะต่อไปนะฮะเราจะวาดรูปตัว V ในอากาศนะฮะกดปุ่มค้างไว้ก่อน และ V เข้าเว็บไซต์ฮะ เดี๋ยวถ้าไม่ดูจากทางด้านหน้าอีกทีนึงนะฮะ แตะปุ่ม Touch ไอ ดี ค้างไว้จนมันสั่น ลากเป็นตัว V ปล่อยมาแล้วฮะ เจ๋งมากฮะแล้วเราสามารถนะฮะเราสามารถเซตฟังก์ชัน V ได้อีกว่าให้มันทำอะไรนะฮะว่าจะให้มันเปิดเป็นอะไรอะไรอะไรอันนี้ก็ทุกคนก็ลองไปเล่นดูแล้วกันฮะว่าตัว S ในอากาศตัวนี้จะเป็นการเปิดอัลบั้มนะฮะ จะดูคงตลกตัวนี้ดูนะฮะแตะข้างหลังไว้จนมันสั่น S โอ้มือไปโดน power อีกแล้วฮะ ช่วงนี้นะดุดกากฮะบอกตามตรงเอาใหม่เอาใหม่แตะจุ่มค้างไว้ S มันไม่ S พอปะ สั่น S ปล่อย เออเปิดอัลบั้มแล้วเห็นไหมงอเป็นไง ไม่ธรรมดานะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นฟังก์ชันที่ก็เป็นลูกเล่นนะฮะเอาไว้โชว์เพื่อนได้นะฮะเท่ดีใช้งานโดยไม่ต้องสัมผัส ปลดล็อกโดยไม่สัมผัสนะฮะทำอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะเมื่อหน้าจอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บนะฮะเราจะปลดล็อกปุ๊บเราปาดฮะ ก็จะเป็นการปลดล็อกนั่นเองงอ มอธรรมดาจริงไม่ธรรมดานะฮะเลื่อนรูปภาพโดยไม่สัมผัสอันนี้เราต้องพูดไหมเนี่ย มันก็คือที่ซัมซุงเคยทำไว้อะ เนี่ยฮะอารมณ์อย่างเงี้ยอารมณ์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะฮะนั่นก็คือก็เล่นกันอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะเพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่ทุกคนก็น่าจะพอจะทราบอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าคุณดูมือถือมาเยอะพอสมควรนะฮะ อันนี้เจ๋งสุดฮะนดุดชอบมากซูมโดยการเอียงโทรศัพท์ฮะสมมตินดุดมีรูปนี้ฮะอยากจะใช้มือเดียวซูมนะฮะนดุดแตะหน้าจอไว้ นะฮะอันเนี้ย มีคนเคยทำคนแรกถ้านดุดจำไม่ผิดนะเป็น แอล จี Optimus Black รุ่นแรกที่ทำแบบนี้ได้นะฮะก็คือแตะค้างไว้นะฮะแล้วก็ลากเข้าลากออกอย่างเงี้ยฮะคือนดุดอยู่ในรีวิวทำยากมากนะเนี่ยฮะก็เป็นแบบเนี่ยฮะลากออกซูมลากเข้าซูมเนี่ยฮะก็คือเวลาคุณดูมือเดียวก็จะทำได้นะฮะ อันนี้ก็ ลองเอาไปใช้งานดูนะฮะตัวนี้นะฮะวูวูวูมากๆเลยนะฮะอ่าฮะและตอนนี้เราก็มาถึงเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของเสียงนั่นเองแทนแทนแทนนะฮะหลายๆท่านเนี่ยนะฮะอ่ะลืมไปว่าจะโชว์ฮะสาธิตการปลดล็อกนิ้วนะฮะเอานิ้วเนี่ยแตะลงไปนะฮะตรงๆนะฮะ เนี่ยฮะปลดล็อกด้วยนิ้วได้แล้วฮะแตะแล้วก็ลากลงมาเอาใหม่นะฮะ แตะแล้วก็ลากลงมาเนี่ยฮะก็จะได้แล้วนะฮะการปลดล็อกด้วยนิ้วนะฮะก็ไปตั้งค่านิ้วเองแล้วกันนะฮะแล้วดูจะไปเรื่องสุดท้ายของวันนี้แล้วฮะก็คือเรื่องของเสียงเพลงอ๋อหรือเรื่องกล้องเนาะเอาเรื่องเสียงก่อนนะฮะก็สามารถใช้ได้สามตัวเลยนะฮะก็คือเสียง Hi-Fi เนี่ยสามารถตอบสนองเข้ากับ iMusic นะฮะวิดีโอแล้วก็ YouTube นั่นเอง iMusic ก็คือเครื่องเล่นเพลงของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะซึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูเสียงลำโพงกันก่อนดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะฮะนดุจจะเข้า iMusic ถ้าแตะปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้นะฮะมันจะเป็นการเปลี่ยนเพลงนะฮะ แตะปุ่มลงก็เป็นการเปลี่ยนเพลงถ้าจะเพิ่มเสียงให้ค่อยๆกดนะฮะ
อีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ
คือให้เสียงที่ค่อนข้างดีมากนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะฮะสองอัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณเอานิ้วไปปิดตรงนี้ก็จะไม่เป็นอะไร ตรงนี้ก็ไม่เป็นอะไรนะฮะ อ่ะ นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะฮะที่กดปุ๊บเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกเพลงอีกมากมายก่ายกองนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับตัวของนี้ ให้ดูฟังก์ชันของการเปลี่ยนเสียงเพลงเหมือนเดิมฮะ เราใช้หูฟังเขาเลยนะฮะ เอ็กซ์ อี หกร้อย ไอ นะฮะ อย่างเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยพูดไปแล้วตอนแรกๆนะฮะว่าเป็นยังไง iMusic อยู่ไหนเอ่ย ตึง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 วายกดผิด เนี่ยฮะ เดี๋ยวนดุจนะฮะกดปุ่มเมนูขึ้นมาแล้วตั้งค่าเสียงเอฟเฟกต์นะฮะ ตรงนี้นะฮะ จะมีตัวให้เราเลือกเยอะมากๆนะฮะสำหรับตัวของ บี บี อี ฮะนดุจก็ไม่รู้กันว่ามันย่อจากอะไรนะฮะ ตัวนี้นะฮะจะมีให้เราเลือกหูฟังเยอะมากฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวของ vivo เอ็กซ์ อี หกร้อย ที่เขาจูนเสียงมาแล้วนะฮะ เสียงก็คือใสๆเลยนะฮะ มีเนี่ยฮะ Beyer Dynamic ฮะ ตัวนี้นะฮะ มีตัวของ Sennheiser นะฮะ Sennheiser นะฮะ แล้วก็มี เอ เค จี นะฮะ เอ่อ แล้วก็มีใช้โดยทั่วไปนะฮะ ตรงไหนก็ไม่สำคัญนะฮะ เหมือนเขาดึง signature มานะดูไปอ่านมาเขาบอกว่าบริษัทพวกนี้เข้าร่วมโครงการโปรเจกต์หูฟังตัวนี้เขาชื่อว่า Headphones X ฮะ ดี ที เอส Headphone X นะฮะ ก็คือเป็นระบบเสียงหูฟังที่แบบ เพิ่มพลังในการฟังแบบระดับสูงสุดอะไรของเขาเนี่ยฮะสักอย่าง ซึ่งไอ้ที่นันดุพูดมามันจะเป็น Sennheiser เอ เค จี หรืออะไรพวกนี้เนี่ยเขาไปจูนเสียงมาให้ ซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถปรับให้หูฟังเราเนี่ย ดึง signature ของหูฟังรุ่นนั้นไว้ไม่ให้เสียไปนะฮะ โอ้โห เป็นไง โคตรเทพ คือฟังแล้วบ้าพลังมากนะฮะ แล้วก็ยังมีเนี่ยฮะ ปรับเนี่ยฮะ เพิ่มเสียงทุ้ม เพิ่มความถี่กึ่งกลาง เพิ่มเสียงแหลม สนามคลื่นเสียง เพิ่มพลัง เอ็ม พี นะฮะ ก็คือคืนค่าความนุ่มนวลและรายละเอียดที่หายไประหว่างการบีบอัดไฟล์นะฮะ โอ้โห แบบ พูดง่ายๆคือมันปรับได้ละเอียดมาก คือน่าดูว่าคุณเลือกหูฟังดีๆหนึ่งอันเสียบเข้าไป แล้วปรับตามใจชอบให้รสนิยมมันบอก รับรองว่าสุดอะสุดจริงๆนะฮะ มันสุดมากๆนะ แล้วตัวนี้เนี่ยมัน โอ้โห ไม่มีอะไรจะเอ่ยฮะ นอกจากคำว่ามันคือมือถือที่เกิดมาเพื่อฟังเพลงอย่างแท้จริงนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องกล้องนะฮะ ดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เรื่องของกล้องนะฮะ กล้องหน้านั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮัลโหล ฮัลโหลนะฮะ คุณจะเห็นได้ว่าไม่มีความหน่วงแต่อย่างใดนะฮะ แล้วก็อย่างเดิมครับ โหมด Beauty หน้าสวยต่างๆทั้งหมด ถูกอิงมาจากตัวของ vivo X Shot หมดเลยนะฮะ เหมือนกันเป๊ะนะฮะ ไปดู X Shot ประกอบได้นะจ๊ะ จะได้ไม่เสียเวลาพูดซ้ำนะจ๊ะ การวิดีโอกล้องหน้านั้นสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวนะฮะ เรื่องของการโฟกัสนะฮะ ก็คือกดปุ๊บล็อกกดปุ๊บล็อกเหมือนกันนะฮะ แล้วก็การอัดวิดีโอนะฮะ ตัวนี้จะอัดได้สูงสุดเพียงแค่ Full เอช ดี เท่านั้น จะต่างจาก X-Shot ซึ่งบอกไปแล้วว่าเน้นเรื่องกล้องนะฮะ ตัวนั้นอัดได้ถึง สี่ เค เลยทีเดียวนะฮะ กล้องหลังที่ สิบสาม ล้านนะฮะ แล้วก็มีโหมด Beauty นะฮะ โหมด Night โหมดอะไรอย่างนี้นะฮะ ไอเรื่องโหมดไม่สำคัญแล้วฮะ มันอยู่ที่ว่า สุดท้ายแล้วถ่ายรูปเป็นยังไงนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็ตัวอย่างวิดีโอรวมถึงการอัดเสียงนะฮะ อะไรต่างๆนานาด้วยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะฮะ งั้นก็ เอาไว้ประมาณนี้นะฮะ เรื่องของกล้องมันไม่มีอะไรพิเศษฮะอ้ออีกเรื่องหนึ่งฮะ เหมือนเดิมฮะ โหมด professional เนี่ย นะฮะ ยังมีให้เห็นอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งก็จะมีการปรับค่า white balance ไอ เอส โอ นะฮะ shutter speed นะฮะ ค่าชดเชยแสง แล้วก็จุดระยะโฟกัสนะฮะ แบบ auto แบบอนันต์นะฮะ ใครที่เล่นกล้องก็คงพอจะทราบอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ จุดช่วยโฟกัสฮะ แบบ เก้า จุด นี่ฮะ แบบ วงวงกลมอะฮะ spiral อะฮะ นี่ฮะ spiral ทางไหน ทางขวา ทางซ้าย ตรงกลาง หรืออะไรอย่างนี้ ช่างถ่ายภาพคงทราบดีนะฮะ แล้วก็ปรับ ไอ เอส โอ ได้อีกด้วยนะฮะ โอ้โห เรียกว่า vivo นั้นมาแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สำหรับใครต้องการ vivo ตัวนี้ฮะ สืบราคาอีกหนึ่งฮะนดุดยังไม่ทราบนะบอกตามตรงเพราะ vivo ส่งมา นดุดก็ยังไม่ทราบกันว่าเปิดเท่าไหร่ แต่รับรองว่าเป็นหนึ่งในมือถือที่คุณใช้แล้วจะวางไม่ลงอีกหนึ่งตัวอย่างแน่นอนฮะ แบตเตอรี่นั้นถือว่าทนกว่าที่คิดนะฮะ ทั้งที่จอใหญ่และ สอง เค นะฮะ ถือว่าทนทานกว่าที่คิด เราคิดว่าใช้ได้อยู่แล้วมาฮะ แล้วก็ปัจจัยทำให้แบตลดเนี่ยมีมากมายบางคนบอก พี่ผมเล่นเกมสองชั่วโมงมันลดไปแล้วเท่านี้เท่านี้เท่านี้ คือเล่นเกมก็ให้มันลดไปเถอะฮะ คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามือถือมันใช้งาน แสงหน้าจอคุณสุดไหม คุณเปิด background app ไว้กี่อัน อะไรอย่างเงี้ยมันกินไฟทั้งนั้นนะฮะบางคนบอกโหจะเอาไม่ลดไม่ลดนะฮะ ผลิตเองฮะ นั่นง่ายกว่าฮะ มันทำไม่ได้หรอกนะฮะ คือคุณจะใช้มือถือแล้วไม่ให้แบตลดเลยแบบกะเล่นเกมตั้งแต่เที่ยงยันหกโมงเย็นแล้วไม่ให้มันแบบหมดอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกฮะ ว่ากันไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงทิ้งไว้เท่านี้สำหรับ vivo xplay สาม S นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ต้องการนะฮะก็ไปลองซื้อมาได้เลยสำหรับตัวนี้ข้อเสียนดุดบอกตามตรงว่ายังไม่เจอนะฮะ ยังไม่เจอเลย ใครเจออะไรบอกด้วยแล้วกันนดุดยังไม่เจอเลยฮะ กล้องก็ดี เสียงก็ดี จอก็ดี เหมือน Oppo Find เจ็ด เอ ฮะ มันดีไปหมดเลย แถมบั๊กก็ไม่มีด้วยอ่าอ่าข้อเสียอีกตัวหนึ่งอาจจะอาจจะเป็นข้อเสียของใครหลายๆคนนะ คือมันยังเป็น Android สี่จุดสาม อยู่นั่นเองนะบางคนซีเรียสมาก ฉันต้อง สี่จุดสี่ อ่า ก็แล้วแต่คนคิดนะฮะสำหรับนดุดตัวนี้หนึ่งเป็นหนึ่งในมือถือที่ perfect เคียงข้าง Oppo Find เจ็ด เอ หรือ Find เจ็ด เนี่ยแหละฮะ มาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะฝากเอาไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันสำหรับ vivo xplay สาม S นะฮะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดฮะ ดีมากๆนะฮะ ราคาแพงไงฮะข้อเสีย แพงแน่นอนดุดว่า หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าเก้า ชัวร์นะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะจ๊ะ วู้ฮู้